นี่แหละกลัวสุดบางเย็นเลย
มันรัดดู
บางเย็นเนี่ยคือบอล อยู่ตัวเดียวเรา
จับว่า
มีปลาไหมมีปลาไหม ได้ไหม
หลวงเต้ไปจับว่าปีเป็นดีอะไร
เรา โยกรู้เหรอ น้อยนะเราอยากจับคืออะไรนะ วินมาเลี้ยงคนที่ได้เลี้ยงไม่ได้
น้ำกันตาทีนี้
ดึงไปดึงไป
อะไร
อย่างนี้ หมดเลยวะ ดังเลย
ตะมุตะมิตาเต็มรอบกว่านี้อ่ะเลยตามไปเลยมันเลยนะน้อง
ปกติมันกล้ามากินอะไรไหมครับหรือไก่อะไรไหม
บ้านมาเดี๋ยวมันมาบ่อปลาเลยมันกินบ่อปลาเลยนะกินบ่อปลาเลย หมดล่าก็ยังครับ
รู้สึกกลัวบ้างไหมครับ รู้สึกกลัวบ้างไหม
แต่กลัวมั้งกันกลัวกับตัวเต้าตัวเย็นไม่กลัว โอ้โหอะไรมันกับนี่หัว หัวเลยมีบ่อมาดูขึ้นแล้วไปโต๊ะกันโอ้ งูนุ่งกันเลยลายงูต้องตัวเต้ามึงก็อย่างเลย ต้องเลยเตาแข็งเลย
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ